สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูบุ๋มนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาลสามนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองพะวาค่ะ สำหรับวันนี้ครูบุ๋มจะมีเนื้อหาสาระอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้บ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อ่ะมาถึงอันดับแรกนะคะ ลักษณะของดินนะคะ อ่ะดินนะคะจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ คล้ายๆแป้ง แล้วก็มีผิวสัมผัสเนื้อละเอียดนุ่มนะคะ อ่ะมาถึงในส่วนลักษณะของหินค่ะ หินนะคะจะมีสีเทา สีขาว สีน้ำตาล หรือว่าสีดำนะคะ เป็นรูปทรงที่ไม่แน่นอนนะคะ ลักษณะสัมผัสของเขาจะเป็นก้อนแข็งนะคะ มาถึงในส่วนลักษณะของทรายนะคะ ทรายเนี่ยจะมีสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าสีขาวนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นเม็ด แล้วก็เนื้อหยาบนะคะ สามารถซึมผ่านน้ำได้ดีค่ะ มาถึงในส่วนของสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยได้อยู่ในหินดินทรายนะคะ ก็จะมีงู ตุ่นนะคะ แมลงเต่าทอง ไส้เดือน ด้วงนะคะ แล้วก็มดค่ะ เมื่อมีสิ่งมีชีวิตอาศัยได้นะคะ ก็ต้องมีสิ่งไม่มีชีวิตอาศัยได้อยู่ในดินเหมือนกัน นั่นก็คือซากพืชซากสัตว์ แล้วก็โบราณวัตถุนะคะ อ้าว มาถึงในส่วนประโยชน์ของดินนะคะ สร้างบ้านค่ะ หรือว่าปราสาทดินนะคะ เครื่องปั้นดินเผาค่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ ทำโอ่งก็ได้ ปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำกระถางต้นไม้ค่ะ ประโยชน์ของหินนะคะ อ่า สร้างบ้านได้เหมือนกันค่ะ สร้างปราสาทหินก็ได้นะคะ ทำให้เกิดชั้นน้ำตกนะคะ แล้วก็ทำกำแพง อ่า ทำบ่อน้ำก็ได้ค่ะ ตกแต่งต้นไม้ก็ได้นะคะ มาในส่วนประโยชน์ของทรายนะคะ ทรายประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้เป็นเครื่องเล่นเสริมพัฒนาการนะคะ ทำให้ชายทะเลมีความสวยงามขึ้น แล้วก็สามารถเอามาขัดผิวได้ค่ะ มาถึงเครื่องใช้นะคะที่เราสามารถทำได้จากหินดินทรายนะคะ ก็จะมีเตาเผานะคะ มีโต๊ะหินอ่อน มีหม้อดินนะคะ มีโอ่ง แล้วก็มีเครื่องปั้นดินเผานะคะ เด็กๆน่าจะรู้จักนะคะ ห้าอย่างนี้ ค่ะ แล้วก็มาถึงในส่วนของการที่เราต้องดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อันดับหนึ่งเลย ไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะ ไม่เผาป่านะคะ ไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ ต้องช่วยกันปลูกป่า และสุดท้ายต้องทิ้งขยะให้ถูกที่แยกประเภทให้ถูกต้องตามถังนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอคลิปวิดีโอการให้ความรู้ของเด็กๆในหน่วยดินหินทรายนะคะ ทีนี้ครูบุ๋มจะมีงานฝากไปให้เด็กๆทำนะคะ ใบงานที่หนึ่งให้เด็กๆลองออกไปสัมผัสพื้นดินหินทรายนะคะ ว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็ ให้เขียนมาในใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ส่วนงานชิ้นที่สองนะคะ ให้เด็กๆวาด ว่าสิ่งของที่สามารถทำมาจาก ดินหินทรายนะคะ ก็คือที่คุณครูได้บอกไปในคลิปวิดีโอแล้วถ้าเด็กๆจำไม่ได้ให้ผู้ปกครองเปิดย้อนให้ดูนะคะ ให้เด็กๆวาดลงในใบงานอันที่สองที่คุณครูมีหัวข้อไปให้นะคะ และในส่วนของกิจกรรมสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ หมดไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจะเป็นหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไร จะเป็นครูบุ๋มมาสอนเด็กๆ หรือว่าครูสุจะมาสอนเด็กๆ รอติดตามกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ